สวัสดีครับวันนี้ที่ผมจะมารีวิวเครื่องเล่น MP3 ครับ หน้ากล่องเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีหูฟัง ทางสายมาให้ครับแล้วก็คู่มืออีกหนึ่ง สวย นี่ก็เป็นที่ควบคุมก็คือ อันนี้คือด้านซ้าย อันนี้คือด้านล่าง อันนี้คือด้านบน นี่คือด้านขวา ส่วนปุ่มกลางก็คือกด นี่ครับ มีลำโพงด้วย ลำโพงอยู่ตรงนี้ครับ